ดึงกันดีๆเออนะครับโอ้ ครับ
นี่นะครับ
ครับ
กลางดังที่ได้ที่นะครับ
อันนี้วิถีอีสานหาอยู่หากินครับโอ้ย
เจ็บคอเจ็บคอ
รถ จวดเลยครับพี่น้อง มาหาสด
จ้าก็ได้ปลากระดีดได้เอาอันไหนก็เอาหมด
ครับบรรยากาศ บ้านเฮา
ครับสวัสดีครับ มายามด่างเจ้าจากที่ว่าเขากลางไว้หมู่บ้านครับมาเบิ่งครับ
ไปครับพี่น้องไปเบิ่งดางใส่ไว้หมู่บ้านครับผม ว่าสิมีโตบ่ครับ เด็กข่าวสายรายงานว่าปาดหลายครับพี่น้อง มันเข้าฟังอีหลีครับพี่น้อง ครับลุยลุยลุย
พี่น้องครับมาเบิ่ง
ไปตามท่านต่อมกับพันทีมไปครับพี่น้อง
เบิ่งครับ
โอ้
แล้วจะบอก
ปลาเข่าฟังครับพี่น้อง
ปลามันเข้าฟัง
ปั๊บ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 อยู่ครับ
ตื่น ไม่สูดาเข้ามา
โอ้ย นะ ปลาเขาฟังครับพี่น้อง
หลาย
นี่ครับ
กดบ่ไหวครับ
นี่ครับ ยิ้มฟังนะครับพี่น้องเห็นไหม โอ้ยครับ ไป มันเขาดังห้องบ่ล่ะ ไปลุ้นกัน
ไปยกให้พี่น้องมึงเนี่ยด่าง
ไป
ของแท้แล้วของปลอม คือบ่ พอได้บ่
โอ้ปลดไฟไปดิ
3 โมงสิเมียบ้าน
โอ้ย ว้า เอาไปเปิดบ้านเร็วๆครับพี่น้อง ไปครับตามพันตามไป ครับ โอ้ยปลาเรียนขางฟังพี่น้อง โอ้ย โอ้ย
แดดออกมันก็ลง
อัน ได้ยินแต่แหป่วยอันนี้ดังป่วยได้พี่น้อง มาเบิ่งกัน ครับ เคยได้ยินแต่แหป่วย คาดว่าอัน คลิปนี้ ดังสิป่วยครับ เร็ว ครับ เบิ่ง
อย่าจุดหลายนะลูกนี้
ใส่ อุ้ย
อย่าถึงหลายนะลูกนี้
<laughs> เอา
โอ้ย
เอ้ย เอาขึ้นให้พี่น้องมึง
เดี๋ยวเอาไว้เลยปลดต้นมองนี้ดอกปลดฝุ่นก่อน
เอา
บ่หือคน คือปลดใส่
โอ้
โอ้ยไม่ใส่เลย กระโหลกกระเดีย
นี่ครับ
โอ้ปลากระเงี้ยง
ปลาแยงถือว่า
ไอ้ที่นี่ปลาเงี้ยง
ปลดปากได้ก่อนนี่
ฮะเอาแต่ใส่
เอานี่ก็ได้
ครับ โอ้ย ปลาริมฟังครับ
เอานี่บ่เอาเลยบ่
เอาเลยเอาเลยครับ เดี๋ยว ทาง ทีมงานทางไอ้ผู้ไทยทำอ่ะโอ้ยปลาเขาฟังไหม โอ้ย
เสียฟัง
เฟื่อฟังพุ่นนะพี่น้อง
มันไปอีกได้ว่าสิดักให้ไว้แล้ว
เฮ้ยอันนั้นไปปลดบ้านเลย
เอาละมาเข้าเดี๋ยว
หือปลดบัตรเข้าไป ไม่โดนน้องใส่เขากับ
เมียน มันสิโดนไหมต้อม
เมียน
ครับ
อีกตอนนี้ยังกู พี่น้องเบิ่งก็มันถึกหน่อยถึกหลายเท่านั้น
เอา โอ้ย
เมียนปุ๊บขั้นตอนบ่ได้อยู่
ดังป่วยคุณเมียปากคุณเมียไปแต่ เบิ่งครับ
อาจจะปวดแล้วมันปวดเลยแต่ว่าคนหลายพูด อายุมาหน่อย
ร้านปิดหอดรักนี่ ปากเลย
เน่าวะ
บอก ฝากไปสิ
แต่ก็บ่เดือดกันเขาปวดดีซัวทีเดียว <laughs> ต้องถือก้อนอยู่แล้ว
ตอนนี้พี่น้องเบิ่งว่ามันถึกหน่อยถึกหลายคือ จังกูกับเมีย ปวดยาวเลย
ใช่ไหมมันจะเข้าอีกบ่มันเน่าแล้วมันบ่ ยามเว้นเนี่ย
เดือดร้อนตลอดเนาะ
เออยามเว้น
ขึ้นเดี๋ยวว่า เห็นทางฟังของบูลำหนองไปเนี้ย
เนาะเฮาเนี่ยโอ้ยนี่ว่าเฮาเมื่อยล้าเนาะ คันเอาแนวมาตักส่วนเอาเอาเหมาตุ่มเอา ริมฝั่งนี่
ข้าวน้อง
อืม
ไปต้องหลายตือ
เมาอยู่บ่
มันเครื่องสอบ
มาแล้ว เอาตัวบางเงินห้องไม่เหลือ
ได้บ่
ตัวลงทีเดียวซื้ออย่างเขาเจ้าซะเลยไม่อยากอยู่ไหน
เอาบ่หลายคนละเครื่องสอบ
เข้ากล้องนี่มันเข้าก
ได้ดูเย็นนั่นเด้
ล้องนี่เว้าอี มันลงถ่ายทอดเด้นี่มึงเว้าอย่างเสียงดังเด้เขาได้ยินเด้
มาสต็อปกัน
เอาไปหลายหลายมูละเครื่องสอบ
บ่ได้สต็อปเด้นี่ ปล่อยเลี้ยว มันติดเป็นสอบเลยบ่พี่
เสียวร้ายก็นั่นก็ได้
มันอยู่ในหลุมหม้องนั้นบ่ฮะ
มันสิตายขี้ตมนะ
เก่าอะล่ะ
โอ้
อยู่ห้องไม่เหลือแล้ว
ยังว่าผู้ออกแบบบ่อยู่แล้วยังคันที่ว่าผู้ออกแบบบ่อยู่
แม่นอ้ายโอ้ยอ้ายก็เหงาคือกันเนาะ
เดือก็ดอแต่เฮากันส่วนสิออกแยกกัน
แม่น
เดี๋ยว คิดว่าบ่ค่อยบ่ไปเลย บ่ค่อยบ่ไป
ผู้ไปสิไปเฮ็ดงานผู้ใดไปอยู่เด็กคนนั้น
นะ บ่ลงหดน้ำเนาะ นางต้องตักเอา นางต้องตักเอา
อืม
ต้องอย่างนี้ซื่อเด้อ
ไปไงนี่บ่ไปไง ไปไง
บ่เอาบ่ลงน้ำ
เอ้า
ตักเอา
เฮ้ยฝั่งนี้คือมันเข้าฝั่งจะดีไหมปลาไหม
เอากระมัง เอากระมัง
ปลา ขาวครับพี่น้อง โอ้มีตัวงาม
เอาน้ำน้ำ อยู่บ่เนา
เมื่อคืนคือสิแลเต็ม น้ำขางไปอ่ะขาง หิมหนอง
กอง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 โอ้
เฮ้ย
ของเลยนะครับ ตามมันอยู่ ก็คือหน่อยที่เรา เขาสวยไหม
โอ้น้ำเลิกกลางวันเลยไหม น้ำมันขึ้นเนาะ โอ้ดินตับๆเลย
เอาสิ มาเด้อพี่น้อง ปลาไปอยากไปกิน พอได้กินอยู่ครับ
โอ้โดดโอ้ปลาโดดออกคู่ สถานการณ์จริง โอ้ ม่วนๆครับพี่น้อง รอบเช้ารอบเช้า
พูดอะ โอ้หาอย่างก็
อู้ยังวะ อะไรวะ
น้ำมันไหลแห้ง มันบ่ค่อยถึกเลย ดู
โอ้
ใส่ล้วน
โอ้ตับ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 
ใส่สวยเรือมาแล้ว ใส่สวยเรือมาน้ำแล้ว
ใส่สามเส้นหาทุบเปะอันเครื่องพอดีเลย
ตับก้อยก้อยทุบเป๊ะ
โอ้มีทุนเด็กกลับมามีทุน <laughs> หลายหลายอันนี้ได้มันกลางหลายอยู่ดิ
เบิ่งที่ล่ะเพิ่นสิได้มาบ่
มันปวดบ่ไหวเด้เฮียทุน
<laughs> มาแต่เช้าแล้ว
โอ้
ยังมีใส่สวยพร้อมได้บัดนี้
มันปลดบ่ไหวครับ แต่ทุนก็มานำครับพี่น้องปลดไหวทางพุ่น อู้ไกลๆนะครับ ตายอะไรครับ
น่าผู้เล่นใส่ง่าย
มันใส่ไง
หาบท
พยายาม โอ้ อู้อู้
โอ้ โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาบ่
ปลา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 เผือกขางฟังปลาดูเลย
โอ้
เรื่องของรอบกัน ไปรอบกันเรื่องรอบกัน
เจ็บคอครับเจ็บคอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่พี่
ให้เข้าไปใกล้ๆดู
เออยกเนี่ย หาเลย
ครับ
หาเลยเจ็บคอครับ
เออเออเออยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกมันไม่เห็น
นี่ละตอนนี้ละมันไหล
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิขาดขาวมันสิขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึงหันหน้ามา
หันหน้าไปหันหน้า
โอ้
โลโก้โลโก้ เจ็บคอมันเจ็บคอ
มัน เอาเสียไปครับโอ้หวานหวาน เออ
บู
หุ่น หุ่นโอ้ เอาเอา
โอ้ปลาหลุด
โอ้ปลารถก็มีว่ะ
เออใครอยู่โอ้ปลาหลุดสามหามมันธรรมดาดิ
หุ่นปลารถ รถ
มันเอาถุงยางมาบ่ สามคือตัว
หาแนวใส่
มันบ่หอดฟังคันหอดฟังมันถือใจกู มันเพี้ยห่าง มันว่าสิสวนมาเบิ่งหยังวะ
โอ้ยดึงมือเนี่ย
เฮ้ยมันเพิ่นไปซักด่างขา
ล้างไม่มัน
บ่แต่เช้าพุ่นเด้ เพิ่นบ่ฮู้จักเด้ ว่าน้ำขึ้น
เขา ทางจงหันบ่มีรถนะ
บ่ทันเหตุการณ์มื้อนึงนี่เรียบร้อยแล้วเด้ ไปทุนเก็บกินบ่ที่ละพุ่น
เป็น
เนี่ยปวด
ปวดปวดเป็น
นี่เบียด
แต่ชุดนี้ไง แต่มีตัวเนี่ยขออนุญาตหน่อยตัว
นี่โอ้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 ใหม่ๆเลยถึก เกี่ยวดีครับ ได้ปะ บอกหอยมันหนีบแล้วหนีบดังแล้วบอกหอยไฟมันเดี๋ยวมันคายออกเองดอก
โอเค
ไปนั่นละ โอ้โอ้โอ้ โอ้เลยตัวแล้วมีตัวแล้ว
งาใหม่ใช่ โอ้เคยตื่น
ขอขึ้นเลย
งาใหม่ใช่ปะ
เรา ขึ้นได้หลายกัน
อ่ะ นี่ มา
โอ้ย
มันตลก ยำ
นี่คือเป้าหมาย
โอ้
กลางเอาเป้าหมาย
ปลารดปลารดปลารดมาแล้วครับ นี่ครับปลารด
เกี่ยงเลย โอ้สดๆเลย
35
สุด
อย่างใช่ครับ
โอ้พาหมูมาหลายเนาะเดี๋ยวว่าเกี่ยง <laughs> มีไอเขาเลยเดียว
เฮ้ยมันอยู่ว่ามันสิบโดดออกดิมันมีแงง
ฮะ
โดดออกเลยอยากกันละมั่ง
ก็บ่มีน้ำ
เอางาใหม่ใส่ปะ
บ่มีน้ำบ่มีหยังดอกไป
ไป ครับ โอ้น้ำเบิกพี่น้องน้ำขึ้นน้ำขึ้น ช่วงกลาง
ปลาแล่นขาฟัง
ว่าน้ำเดือด
บ่มันอันห่าง ห่างมันเขาหนึ่ง
มันโอ้ยใหม่ๆเลย เห็นจะตับเลย
<coughs> บ่ได้เลย
ครับพี่น้อง
มัน
สดๆนี่โอ้
ห่างฟังบ่ได้เลย
โอ้
เห็นบ่
เห็นจับตับเลย
เขาบ่ได้เพียนตอนนั้นตักหลักไว้ ปล่อยไปยังถืออยู่ดังที่ไหนก็เลย นี่แม่นบ่มันตกใหม่
โอ้ขึ้น
เปิดไป
เนาะ
เย็บไปเย็บไป
มันหลายโอ้ พูด พูด
ปลาเข็งปลาเข็ง
โอ้
ปลาหมอ
ให้กบครับ ให้กบผม
ครับ
โอ้
ไปเบิ่งตอนไหมครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งอีกตอนหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับมาอีกตอนหนึ่งครับพี่น้อง
ดินจังได๋ก็บ่
เดี๋ยว ครับ พอทีมยังไหมครับดู ยังไหมครับคุณ ดึงขึ้นยังสิดูให้มันเห็นดังดู
ฮะ
ดึงขึ้นดู โอ้หันมาพี่หันมาพี่หันมาพี่ ดึงขึ้นดิเออนะครับโอ้ ครับ สุดยอดสุดยอด ขาวจนพุน เคยได้ยินแต่แหไข่อันนี้ดังพวกดังไข่
แต่เลยซื้อตอนใหม่อยู่ดอก
โอ้ นี่ครับ นี่
บู๊ยเบิ่งเด้อให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
โอ้
พุ่นน่ะปลาที่มันบ่ถึง ปลาตอนทอน สองสามมือก่อนละกันน้ำมันไหลดิ่งเนี่ยมันจะเข้าเห่าแล้ว
บดเอาบดเอาครับ
ใครก็มีตัวเป็ดลาย
เอา พุ่นเดี๋ยวช่วงเดียวมันฮ้อนแล้วมันเนาะ
มันแล้ว
บาทเท่าไหร่เท่าน่ะตึกแกบาทเท่าไหร่
คุณครับ
<laughs> เจ้าเรียกไว้บ่ขึ้น
ปลามันซ้อข้างฟังครับพี่น้องน้ำมันขึ้น คุณ
ถือใช่
บ่ต้องเก็บบาทครับ
นี่
พอดีก้อยเสียว
จับจับจับอยู่ครับ
ผู้ใดมาท่านวงเวียน
โอ้มันฟ้อข้างฟังหากินเหยื่อ
โอ้ ว่าผักปวดหาวน้ำให้พี่
ได้ถือ
หาวนำไหม เบิ่งใกล้ๆก็นี่ครับ
เหมือนไงไฟปวดเพิ่มกันเฮ้ยเมื่อปวด
พี่น้อง
ไปแล้ว
ปวดจริง
ปลากันแย่งวัน
ไปถามหามัน
เนาะ กลางดังเที่ยว กันแย่งปลาหลุด ปลาหลุด
น้ำแข็งมันจะอยู่แต่เอาเรื่อยๆเรื่อย เลื่อนไปน้ำกลางห้า
มันขึ้นมา
แต่เมื่อคืนมันแม่นนั่น
ขึ้น
เต็มอยู่บ่น้ำขางหญ้าน้ำขางฟัง
เมียน บ่ได้มาเบิ่ง
ปุดไปนี่ตัว โอ้ยนี่ไหม
ชี้น้ำเนี่ย
พยายามก่อน พิมพ์
พยายามก็จะปวด
พยายามจะครึ่งนึงกัน มันสีประท่านครับ
พยายามก่อน
ถ้าพี่น้องยามก่อนแล้วพี่น้อง
บ่แล้วดอก
มันสีบ่เลี้ยวไหมเอาเดือขึ้นเนิน ครับเดี๋ยวให้พันต้นพยายามก่อนครับพี่น้อง คุณครับโอ้
<laughs>
<laughs> ครับ พูดครับพี่น้องโอ้
โอ้ย น้ำ
เซ่ไว้เซ่ไว้ โอ้ ครับ โอ้ครับ
แต่ว่าทางหุ่นบ่ค่อยถึงมาคายอยู่พี่
มันห่างมันห่าง โอ้
โอ้
เออ ครับพาพี่น้องยามก่อนนะครับผม เห็นแล้วลักษณะการ
เตรียมก็มีเอาอยู่
ยงการยามปลาแล้วโอ้หลายหลาย ครับคลิปนี้ก็มันสิ ถาปลดมันก็ปลดบ่ไหว ครับ
โอ้
สุดยอดสุดยอด ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังมาว่ากันไหมครับจังมาหาปลาอูหาปลากันไหมครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมายามดังครับตอนเช้าใส่ไปถึงวันเนาะครับนี่ครับ ห้ามเลิกบ่ล่ะ นี่ครับ โอ้ถูกทุกตาครับ นี่ครับ พยายามก่อนอุ้ยปลาหลุดเฮ้ยเอาก่อนเอาก่อน
เอาก่อนบ่
เออมันสิหลุดบ่
นี่แหละครับ
ครับ
กลางดังที่ก็ยังได้เองที่นะครับ
ก็นี่วิธีสารหาอยู่หากินครับ แล้วก็มีพันต้อมครับมื้อนี้ก็ พานทิศต้อม
<laughs> แม่นแม่น
พานทิศต้อมแล้วก็พันทีมนะครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนำครับผม ครับ
หลุดมือ
หลุดมือซะเนาะ เซ็งยังเซ็งยัง
ได้ไงบ่หลุด
ครับเดี๋ยวฟาลงไปเดี๋ยวกะเอาไว้ฉันมีละคลิปหน้าจังพอไหมอุ้ยแน่นอนแน่นอนครับผม อุ้ย
ก็อย่างเงี้ยก็มีตัวนี้
เอาไปเลยบ่
บ่เดี๋ยว
ครับบ่ไล่พี่น้องบ่ไล่เลยไล่เลย ครับจังว่ากันไหมครับพี่น้อง ครับ ครับคนล่าแล้วจังว่า พอกันไหมคลิปหน้า นี่ครับ พระ อันนี้พันทีมครับพันทีมกับลาพี่น้องเด้อครับผมกับบ้าวปอกับลาพี่น้องคือกันครับคลิปนี้เข้างานอยู่ครับเข้าสวย ครับ มันสิประทันงานเพิ่นครับไปเมื่อวานเฮาครับบรรยากาศดีครับโอ้เดี๋ยวปลาไหล
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ใส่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 ด้วยใส่ด้วยครับช่วงท้ายสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
บาย เมื่อวานเฮา เดี๋ยวเมื่อวานกันเนอะ ครับเดี๋ยวไปของงานก่อน
เดี๋ยวคนบ้าน